สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมากันในเกม Roblox Map Pet Simulator X อีกแล้ว เย้ ซึ่งก็ตอนนี้เรามี quest ให้เปิด Axolotl Ocean นะครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ เพราะว่า ตอนนี้ เดี๋ยวออกมาก่อน ตอนนี้เนี่ย เราได้แลกไปทั้งหมด ซึ่งอันท้ายๆเนี่ย มันเป็น 6 เต็ม 6 แล้วก็ 7 8 9 อันสุดท้าย 10 เรากำลังจะได้ แต่ก่อนอื่นขอเปิดอันนี้ก่อนไม่รู้ว่าเปิดไปเพื่ออะไรเหมือนกัน แต่ก็เหมือนเขามี quest ให้เราใช้เงินกับตรงนี้อยู่ของใน Axolotl Chest นะครับ โอเค เรียบร้อย 100 ใบเป๊ะๆซึ่งก็ก่อนที่เราจะแลกผมมีอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ที่จะมาบอก ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แบบผมเจอมากับตัวเลยนะ ซึ่งเกี่ยวกับการ scam นะครับ แต่ผมไม่ได้โดนเกือบโดนอีกนิดเดียวก็จะโดนแล้ว ซึ่งสิ่งที่ผมเจอนะครับ คืออันนี้ผมเสียดายมาก ไม่ได้อัดคลิปมานะครับ ซึ่งก็เป็น คลิปไม่ใช่สิ่งนี้เนี่ย คือตอนนั้นผมก็เล่น Pet Simulator อยู่นะครับ อยู่ดีๆ มีคนส่ง trade มา ผมก็รับไป พอรับไปใช่ไหมครับ ก็พอรับ trade ไปเนี่ยเขาส่ง Exclusive มา 2 ตัวครับ ซึ่ง 2 ตัวนั้นตัวหนึ่งก็คือ Hippo Melon ซึ่งราคาก็ประมาณ 1.5 billion นะ ที่ผมกะประมาณ เพราะว่ามันก็มีอาจจะมีเคลื่อนนิดนึงนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าน่าจะเป็น Exclusive Orca นะครับ จะไม่ได้ น่าจะใช่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจำชื่อถูกด้วยหรือเปล่า แล้วก็พอเขาให้สองตัวนี้มาใช่ไหม เขาก็บอกว่า เออให้ offer ก็คือให้เรา คิดราคาว่าจะให้ประมาณเท่าไหร่ ผมดูแล้ว Orca มันก็ประมาณ 3.5 อันนี้ 1.5 ก็ประมาณ 5 billion นะครับ แต่ว่าคืออันนี้คือ wrap ไง ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นนิดนึง ผมเอาแบบราคากลางๆ ผมก็เลยบอกเพื่อนไว้ว่ามากสุดได้ประมาณ 5.5 billion นะครับ แล้วผมก็ถามเพื่อนว่าเอาเพิ่มไหม เพื่อนเขาบอกโอเคเพิ่ม ผมก็อ่ะ 5.5 billion ไป สักพัก ก่อนที่จะกด ready เขาส่งสัตว์เลี้ยงตัวที่แบบประมาณ 10 20 พลังพลังแค่นั้นอะ2 3 4 5 อะไรแค่นั้นอะส่งมาให้ผมแบบใส่เข้ามารัวๆเลยนะ แล้วโชคดีที่ผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกไว้ว่ามันชอบมีการ scam แบบนี้ก็คือพอใส่สัตว์เลี้ยงมาเยอะๆปุ๊บ มันก็จะมีคนที่แบบ เหมือนแบบพอเอาสัตว์เลี้ยงออกเยอะๆแล้วเขาก็จะเหมือนแบบไอสัตว์เลี้ยงที่เราจะซื้อเขาก็กดออกไปก็เหมือนแบบว่าเราก็เหมือนแบบว่าเป็นการ scam แบบ คือพอเขาคลิกเพิ่มสัตว์เลี้ยงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ สัตว์เลี้ยงที่เราจะเห็นจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่สุดเท่าที่เราเพิ่มมาฉะนั้นตัวเก่าเขาก็จะเหมือนลบลบทิ้งออกไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าผมรู้ไงผมก็เลยเลื่อนดูข้างล่าง ปรากฏว่าเขาเอาออกไป ยังไม่พอนะ พอเขาออกไปเขาเอากลับมาด้วย <laughs> พอเขาเอากลับมาเสร็จปุ๊บ ผมก็คิดแล้ว scammer แน่นอน รู้เลยเห็นอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ผมก็เลยบอกเขาไปว่าให้เขาอะเอาสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่แบบ ที่ไม่ได้เอาอะ ให้เอาออกไปหน่อยเขาก็เอาออกไปแต่เอาออกไปนิดเดียวครับ สุดท้ายเหลือแค่เจ้าฮิปโปเมลอนอยู่ตัวเดียว แล้วก็คือจะให้ผมจ่ายมา 5.5 billion เนี่ยนะ คือมันไม่เนียนนะครับ เพราะว่าเหมือนผู้สร้างเกมเขารู้ปัญหานี้แล้ว เสร็จแล้วเขาก็เหมือนแก้ไขแบบ คือเหมือนรู้ไง ฉะนั้นถ้าเราเพิ่มหรือเอาสัตว์เลี้ยงออกเนี่ย ก่อนมันจะเหมือน unready ให้แบบ auto เลย ก็คือเราจะต้องแบบไปกด ready ใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นก็นั่นแหละ ผมก็เลย รู้ scammer แน่นอน แล้วก็สุดท้ายผมก็เลยcancel เขาไปเลย นั่นแหละ แล้วก็ผม report เขาไปด้วยนะครับ แต่คือผมก็เสียดายมากที่ผมจำชื่อเขาไม่ได้ ถ้าเกิดว่า ผมจำชื่อได้ผมก็น่าจะบอกทุกคนนะ ให้แบบไปช่วยช่วยกัน report อะไรอย่างนี้ โหเพื่อนเอ้ย ตัวนี้เราไม่ใช้ โทษ มา เรามา redeem ของอะไรก็ไม่รู้ของเราที่เรา redeem ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ งั้นเรามา รับ reward ตรงไหนดี รับต่อหน้าคุณเพสตันเลยละกัน ใช่ตรงไม้ไหมจำไม่ได้เหมือนกัน หรือว่าตรง Glacier อ๋อ นี่ไงใช่ตรง Glacier ปะ ไม่ เออ อันนี้ Winter อันนี้ Glacier โอเคสวัสดีครับคุณเพสตัน เราจะมาแลกของกัน เออ ขอโชคหน่อยนะครับ ขอให้สามารถขายได้เยอะๆ หรือไม่ก็ถ้าเปิดได้เปิดได้ของดีๆ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปิดดีไหม ราคามันอยู่ที่ประมาณ 42.5 ถึง 51.9 เราจะรอให้อีเวนต์หมดแล้วรอให้ราคาขึ้น ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้นี้อีเวนต์หมดเรา แล้วมันขึ้นอีเวนต์ต่อไป ถ้ามันมีอีเวนต์ต่อไป ไอ้นี้มันจะ reset ใหม่หรือเปล่านะ แต่มาฮึบ <gasps> restart ได้ อ้าว restart summer event 499 Robux โอ้ ถ้าเรา restart ผมไม่รู้ว่าอันนี้จะยังอยู่ไหม ฉะนั้นก็สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าเราทำ quest พวกนี้ คะแนนเราก็ยังเพิ่มอยู่นะ แต่คือเขาบอกว่ามันจะจบอีก 5 วัน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าอีก 5 วันไปแล้วเนี่ย ถ้ามันน่าจะมีอันใหม่หรือเปล่า Summer Event อันนี้อาจจะเป็นแบบใหม่เลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีผมก็ไม่รู้ แต่ว่าเพื่อความคือความขี้เกียจของผมก็คือขี้เกียจฟาร์ม ฉะนั้นเราเจอ quest อะไรง่ายๆเราก็ทำไปก่อนนะครับ ฉะนั้นผมก็กะจะฟาร์มเผื่อไปเลยเผื่อว่าแบบตอนนั้นเนี่ยมันมี เผื่อว่าตอนนั้น มันมีอันใหม่มานะครับ เราจะได้คะแนนไปด้วยเลย แต่ว่าเราก็ต้องมาเสี่ยงอีกนะว่าถ้าเกิดว่าเขามีเนี่ย เราก็ต้องมาเสี่ยงด้วยว่า คะแนนมันจะ reset ใหม่ไหม ฉะนั้นก็ถ้าดีที่สุดก็คือ ทำไปเถอะ เพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรทำในเกมนี้ ฉะนั้นก็ทำอันนี้ไปก็ได้หรือไม่ก็ แล้วก็อีกอย่างที่ทำก็คือฟาร์มค้างคืนไว้นะครับ เป็น AFK เปิดตัวที่มันโอกาสได้ฮิวจ์นะครับ แต่ก็โอกาสได้ยากอะได้ secret มาแค่ตัวเดียว ฟาร์มมา 2 วันแล้วยังไม่ได้อะไรเลย ผมก็เลยเพื่อกันกระเป๋าเต็มก็เลย delete auto delete mythical แล้วก็ secret เอ้ย secret ไม่ delete เราจะได้รู้ไงว่าเราได้ตัวไหนบ้าง แต่ mythical เราดูตรงนี้ได้ เพราะ quest ตรงนี้เขาบอกอยู่ แต่ถ้าเกิดเขาไม่บอกผมก็ไม่ delete อยากดูโชคของตัวเอง แต่ก็คงไม่โอกาสได้ฮิวก็คงน้อย มีหลายตู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตู้ส่วนใหญ่มันก็แพง งั้นก็เดี๋ยวเรารอเจ้าตรงนี้นะครับ มาทดสอบโชคอีกครั้งหนึ่ง เห็นเขาบอกว่ามีอะไรนะ insane luck ใช่ไหมเมื่อกี้ ตอนนั้นน่าจะซื้อไข่อยู่แหละจำไม่ได้ หรือว่าทำอะไรอยู่ หรือว่าตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันเห็นมี insane luck บอกอยู่นะครับ แต่ว่ามันแค่10นาทีไง อันนี้มันเหลืออีก6นาที ฉะนั้นก็น่าจะเลยมาแล้วแหละ มันเดี๋ยวเราไป รอ พออีเวนต์เริ่มแล้วกันนะครับ ดูซิว่าวันนี้โชคเราจะดีแค่ไหน โอ้ มีคนเปิดแล้วอันนี้5คูณ โอ้ นี่หนึ่ง ซึ่งก็ตอนนี้ผมไม่รู้นะ แต่คือ เสียดายมากที่เราขายเจ้า Huge Hellrock ไปตั้งแต่แรกเนาะ เพราะว่าตอนนี้เหมือน Huge Hellrock Event อะมันหมดแล้วเอ้ยมันคือมันหมดไปนานแล้วแหละ มันก็เลยเหมือนราคาลดลงเร็วมาก แล้วลด เอ้ย ราคามันเพิ่มขึ้นเร็วมาก แล้วเพิ่มสูงด้วย จากตอนแรกที่มันประมาณแบบ20 billion เนาะ20ถึง30 billion เราซื้อมา 40 billion ตอนนั้นราคาขึ้นเพราะคูณ2 gem แต่ว่าตอนนี้ ไม่มีอีเวนต์แต่ 80 ไปแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า คือถ้ามันเยอะราคาเยอะขนาดเนี้ยเราควรที่จะซื้อดีไหมเพราะ gem เราก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นด้วย ซึ่งก็เดี๋ยวดูก่อน รอให้ราคาลด ซึ่งก็มันไม่น่าจะลดแล้ว เพราะว่า ดูท่าทีแล้วมันเนี่ยมันขึ้นทุกอย่างเลย อันเนี้ยตอนแรกมันประมาณ1 billion เท่านั้นนะ Redstone Cat อะไรอย่างงี้ ก็คือตอนแรกประมาณ ไม่ถึง1 billion ด้วยซ้ำประมาณ1 billion ตอนนี้มันถึงประมาณแบบ 1.5 แล้วอะคือน่าจะเป็นเพราะว่าแพ็คช่วงนั้นก็คือมันน่าจะ แพ็คนี้น่าจะแบบไม่ค่อยมีแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ Exclusive Egg ก็ราคาขึ้น ปกติจะประมาณ 10 billion แต่ว่าตอนนี้ Exclusive ที่แบบของปัจจุบันอะคือมันก็ประมาณ 24 billion นะครับ ก็คือแบบ โอ้โหทำไมคือราคามันแบบมันสูงขนาดนี้ เหมือนว่าเขาน่าจะต้องมีการกำหนดราคาแล้วแหละว่าแบบของคนที่ขายได้ราคามากสุดเท่านี้เท่านี้ไม่งั้นมันควบคุมราคาไม่อยู่แล้ว มันก็เป็นอย่างนี้ครับ ฉะนั้นก็ผมกะจะไม่มีฮิวส์ต่อไปนะ จนกว่าราคามันจะแบบราคาดีหรือเจออะไรที่ราคาดีๆ อะไรประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ในแบงก์ประมาณ 60 billion ฉะนั้นถ้าเราจะเอาไปซื้อเจ้า Hellrock เนี่ยก็คือไม่พออยู่แล้ว งั้นดูซิว่าเราเซิร์ฟนี้เราจะเจอคูณ 50 หรือว่าคูณที่มันเป็นเลข2หลักไหมแบบคูณ 10 อะไรอย่างนี้ แต่โอกาสน้อยครับ ไม่มีเลยแบบไม่มีจริงๆเลยครับ มากสุดก็แค่คูณ 5 เลย แล้วก็วันนี้ผมกะจะเปิดประมาณสักไม่นานนะ อาจจะเปิดสักครึ่งชั่วโมงหรือน้อยกว่า หรือมากกว่านิดนึงอะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบช่วงแรกๆเราไม่ได้แล้วเนี่ย มันปกตินะสำหรับผมนะ คือหลังๆก็จะยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่ ดวงก็จะยิ่งตกเข้าไปใหญ่เลย ฉะนั้นก็คงต้องประมาณนั้นแหละ <laughs> โอเค มาอันสุดท้ายแล้ว อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เจอแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า เพราะว่า เมื่อกี้มันมี comet นะคะ เป็น อะไรนะ comet นั่นแหละ มันตกอยู่แต่คือ comet มันได้แค่แบบ 30 ล้านอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพลังมันทางนี้พลังมันก็เพิ่มขึ้นอะแต่ว่ามันก็ 30 ล้านนะครับ คือ เงินนิดมันไม่ได้เยอะมากอะก็เปลี่ยนเซิร์ฟกัน โอ้โหเซิร์ฟนี้ ดูนั่น มีแค่เดียวสุดปลายทาง คูณ2อันนี้คูณ2อันนี้ล่ะ คูณ10โอเค มีน้อยแต่ก็ยังดีกว่าเซิร์ฟที่แล้ว <laughs> ที่แบบ คูณ1คูณ2คูณ3คูณ5มันคูณ10อันนี้แหละ ผมจะไม่หาแล้ว เพราะว่ามันหายากจริงๆ เรา auto delete ผมขี้เกียจ fill นะ แต่ auto delete แค่ epic ก็พอ โอเค มา เรามาเอา gift ของเราก่อน ซึ่งก็ไม่รู้เก็บไปเพื่ออะไร แต่ก็เก็บเผื่อไว้ก่อน มันก็ยังดีกว่าไม่ได้เก็บนะครับ แต่ว่าใครที่แบบ rank ดีๆ แล้วก็คงจะไม่เก็บแหละ งั้นก็มาเปิดกัน ถ้าเกิดว่า 30 นาทีแรกไม่ได้อะไรเลย ผมก็จะไม่เอาแล้ว โอเค ตอนนี้ก็คือเราเปิดมาประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลย ได้แค่ mythical มาไม่กี่ตัวเอง ไหนลองดูซิว่า 88% ลองเสี่ยงดูแล้วกัน ว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ โอเค ได้ ซึ่งก็ตอนนี้เนี่ย คือผมทำไปแล้วใช่ไหม มันก็ คือมันไม่มีโชคอะไรเลย ได้ mythical มาแค่2ตัวเอง ฉะนั้นก็ผมก็อาจจะพอแล้ว มาเอามาฟิลแล้วก็ให้ได้ตัวประมาณ 11 quadrillion ดีกว่านะครับ เรียบร้อย โอเค เราได้ตัว 11 quadrillion กับ 10.9 มา 3 ตัวนะครับ ตอนนี้เรายังมีอันนี้อยู่แต่ restart เนี่ยผม คือมันแพงมากอะอันเนี้ย คือมันอยาก restart มากแต่มัน คือมันใช้อย่างอื่นที่มันไม่ใช่ Robux ได้ไหม หรือถ้าเป็น Robux แบบให้มันถูกกว่านี้คือ 499 มันแพงมากครับ โอเค อันนี้เหลืออีกประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ งั้นก็โอเค คลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ